สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของสงกรานต์นะครับพร้อมกับวันครอบครัวในเวลาเดียวกันนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เดินทางกลับบ้านก็เดินทางด้วยความปลอดภัยครับรับพรชาร์จพลังเรียบร้อยแล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่หลังจากช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับสำหรับรายการของเราในช่วงแรกกับเรื่องรถต้องรู้นะครับจะเป็นเรื่องราวของ All New Honda CR-V ครับผมไปทดลองขับมานะครับเลยจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับทั้งในรุ่น อี เอช อี วี รวมถึงรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo ครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ มาสด้า ประกาศวิสัยทัศน์การดำเนินธุรกิจภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวรับชมไปได้ในช่วงนี้พร้อมกับข่าวอื่นๆอีกมากมายครับและสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ นะครับหลังจากนำรถยนต์ไปใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไกลในช่วงสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยครับกลับมาก็ต้องดูแลรักษารถกันนิดนึงนะครับแต่ขั้นตอนต่างๆนั้นติดตามรับชมในช่วงนี้ให้ได้ครับเอาละครับเรื่องราวของ All New Honda CR-V รออยู่หลังโฆษณาครับ
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
วันนี้ผมมีเรื่องราวของ All New Honda CR-V Gen ล่าสุดนะครับ Generation ที่ หก มานำเสนอ วันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เส้นทางในการทดสอบหลากหลายมาก ๆ และรถในการทดสอบในครั้งนี้ครับ All New Honda CR-V ทั้ง สอง รุ่น ทั้งตัว อี เอช อี วี รวมไปถึงตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ครับ เดี๋ยวจะได้รู้กันครับว่าสมรรถนะของ All New Honda CR-V Generation ที่ หก จะเป็นเช่นไร สำหรับ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ สเปคเครื่องยนต์นั้น มีการพัฒนาขึ้นใหม่ท่านผู้ชม ในตัวที่อยู่ Civic Turbo หรือในตัวที่อยู่กับ Accord Turbo นั้นจะมีตัวแรงม้าที่น้อยกว่าของ ซี อาร์ วี นะครับ ซี อาร์ วี จะปรับมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกียร์ ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ พัฒนาให้มีสมรรถนะที่สูงขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมกับแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที พร้อมกับซอยจังหวะเกียร์ด้วย Paddle Shift แล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเป็น เอ่อ Linear Shift Control ตัวนี้นะครับ เขาจะเข้ามาควบคุมในกรณีที่ว่าเราใช้ความเร็ว เราต้องการเร่งแซงจะทำให้ มี สมรรถนะการขับขี่ที่สนุกเร้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะเขาจะซอยจังหวะเกียร์แยกออกมาถึง สามถึงสี่ จังหวะ เดิมที ซี วี ที นะครับ ขับปกติเราจะไม่สามารถสัมผัสถึงรอยต่อของเกียร์ได้ เขานอกจากเขาจะเพิ่ม Paddle Shift แล้ว ไอตัว Linear Shift Control ที่ว่าเนี่ยจะเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ให้ได้มากขึ้นอีก ส่วนตัวของระบบรองรับนะครับ เป็นข้างหน้าอิสระแมคเฟอร์สัน ข้างหลังเป็น multi-link นะครับ เป็นคานแข็งที่ ยืดยุบได้ การเก็บเสียงในห้องโดยสารเนี่ยยังประทับใจกับ Honda เขาอยู่ครับ ซี อาร์ วี เนี่ยห้องโดยสารเป็นห้องโดยสารที่ค่อนข้างจะเงียบมาก แล้วก็มีเสียงสังเคราะห์ในการที่กลบเสียงจากภายนอกอีกทีหนึ่งนะครับ เสียงยางที่เล็ดลอดเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถือว่าใช้ได้ เบาะนั่งทั้ง เจ็ด ที่นั่งเป็นรูปแบบ Theater Seat เขาจะยก step ขึ้นมานะครับ ข้างหลังเนี่ยจะสูงกว่าเบาะแถวแรก เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นใน เรื่องของการลด การเมื่อยล้า ลดการเมารถ เพราะแถวสามจะมองเห็นนะครับ ได้ทั่วทั้งรถไม่มีเบาะหรืออะไรมาปิดบดบังสายตา ในรุ่นท็อปเนี่ยจะพิเศษกว่าตรงที่ว่ามี plasma cluster มาให้ด้วย สองจุดห้า เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทุกรุ่นเนี่ยเขา save ไว้ให้หมด แต่พิเศษตรงส่วนของ plasma cluster ที่อยู่ในเฉพาะรุ่นท็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท็อปของ ตัว อี เอช อี วี นะครับ แล้วก็ตัวของ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ จะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามา น้ำหนักพวงมาลัย พวงมาลัยเขาเซ็ตมาดีนะ ค่อนข้างจะแม่นเลยกับการที่เราทดสอบผ่านทางโค้งนะครับ ขึ้นเนินลงเนินแบบนี้ ส่วนในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับ ที่เราใช้อยู่ที่เราทดสอบอยู่ในขณะนี้เป็นรุ่นท็อปนะ ระบบขับเคลื่อนก็จะเป็น สี่ ล้อ ครั้งนี้ Honda ใจป้ำครับ ให้ Honda Sensing มา กับ ซี อาร์ วี ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรองรุ่นท็อปขับเคลื่อน สี่ ล้อขับเคลื่อน สอง ล้อตัว ห้า ที่นั่งหรือ เจ็ด ที่นั่ง มี Sensing ติดตั้งให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานครบทั้งหมดนะครับ แต่จะมีในส่วนของกล้องมองภาพรอบคันนะที่ ตรงนี้เป็นเพิ่มเข้ามา ถือว่าเป็นฟีเจอร์ของรุ่นเลยก็ว่าได้ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย Honda ยังไม่มีการติดตั้งกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกล้องมองภาพรอบคันมาแล้ว แต่ส่วนที่ยังไม่มาก็มี นั่นคือเรื่องของ Blind Spot Blind Spot Honda ยังไม่ติดตั้งมาให้ แต่ Honda มี Honda Lane Watch นะครับ ติดตั้งไว้ที่ตัวของกระจกมองข้างด้านซ้าย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม Blind Spot ยังไม่มานะ แต่ที่เหลือมีหมดละ ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบตัวนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณเฉลี่ยนะที่เขาเคลมเอาไว้ประมาณ สิบสี่จุดสาม สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณ ก็ไม่ถือว่ากินมากจนเกินไปนะ แต่แน่นอน อี เอช อี วี เนี่ย ในเรื่องของอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงต้องประหยัดกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปลองกัน Honda ติดตั้งตัวของ Hill Start Assist มาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับรถทุกรุ่น แต่วันนี้ Honda ซี อาร์ วี เติมอีกหนึ่งระบบเข้าไป นอกจากมีเบรกไฟฟ้าแล้ว เบรกมือไฟฟ้าแล้วมีเบรกโฮแล้วนะครับ Hill Descent Control มันเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ติดตั้งมาให้ใน ซี อาร์ วี รุ่นนี้ การทำงานของเขาจะเอาเบรกนะครับ พร้อมกับตัวกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมาช่วยชะลอความเร็วในกรณีที่ลงจากเนิน ในกรณีถ้าไม่มีนะ อาจจะลำบากนิดนึงในการขับขี่ลงเนินชันๆที่มีความลื่น แต่พอมีระบบนี้เข้ามาปุ๊บนะครับ สบายๆในการเดินทางนะครับ ตัว Econ มีมาให้อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าเป็น เทคโนโลยีที่ติด ตั้งมาให้กับ Honda ทุกรุ่นในอดีตจวบจนถึงปัจจุบันนะครับสำหรับตัว เทคโนโลยีความประหยัดหรือว่าตัว Econ Technology นั่นเองนะครับ ภาพรวมประมาณนี้ของตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ ครั้งนี้ผมเสริมให้อีกนิดนึง ใน Gen ห้า ซี อาร์ วี จะมีขุมพลังที่เป็นแบบดีเซลเข้ามานะครับ แต่พอมาถึง Gen หก Honda ไม่ทำดีเซลละ Honda ไม่ปั้นดีเซลต่อละ พับโปรเจกต์นั้นเก็บไว้แล้วนะครับ จะมาเดินหน้าเต็มสูบในเรื่องของพลังงานทดแทนหรือในกลุ่มของไฮบริดก็ดีนะครับ ในอนาคตก็จะมี เทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาเป็นเชื้อเพลิงของ Honda เข้ามาอีก แต่วันนี้ Honda กำลังชูจุดของ อี เอช อี วี ให้เป็นจุดเด่น เดี๋ยวเราไปลองขับกันต่อกับ Honda ซี อาร์ วี ในรุ่น อี เอช อี วี ครับ ครับท่านผู้ชมครับตัดกลับมาอีกครั้งนะครับเราเปลี่ยนจาก หนึ่งจุดห้า เทอร์โบตอนนี้มาอยู่ใน อี เอช อี วี ซึ่งเป็นรุ่นท็อป อาร์ เอส นะครับการตกแต่งของภายในนั้นนะครับถามว่าต่างกว่า หนึ่งจุดห้า เทอร์โบไหมก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับแต่จะมีฟีเจอร์บางฟีเจอร์ที่ เพิ่มเติมเข้ามาความแตกต่างของภายในนั้นในหนึ่งในเรื่องของการเดินด้ายแดงนะครับ อาร์ เอส จะเดินด้ายแดงที่เบาะนะครับสองในเรื่องของคอนโซลนะครับคอนโซลที่ในรุ่นเทอร์โบนั้นจะเป็นวัสดุลายไม้แล้วก็เป็น no back นะครับแต่ว่าพอมาเป็น อี เอช อี วี ลายไม้ถูกอลูมิเนียมสีเงินเข้ามาแทนที่แทนนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งตัวนั่นคือตัว Plasma Cluster ซี อาร์ วี ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบหรือตัว อี เอช อี วี นั้นนะครับมีตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่แล้วแต่พิเศษไปกว่านั้นในรุ่น อี เอช อี วี ซึ่งเป็นตัว Top อาร์ เอส เนี่ยนะครับจะมี Plasma Cluster เข้ามาติดตั้งให้ซึ่งเป็นตัวกรองอากาศที่ดีกว่านะครับในส่วนของตัวหน้าจอชุดมาตรวัดนะครับหน้าจอเป็นชุดเดียวกันแต่ในรุ่น อี เอช อี วี จะมี Heads Up Display ขึ้นโชว์ที่กระจกนะครับตรงนี้ถ่ายทอดให้เห็นค่อนข้างจะลำบากตัวจอกลางก็เป็นแบบเดียวกันเชื่อมต่อ กับ Apple CarPlay ได้แบบไร้สาย Android Auto ยังต้องใช้สายอยู่นะครับมีตัว Wireless Charge นะครับมีตัว Drive Mode Drive Mode จะประกอบด้วยสามโหมดด้วยกันทั้ง Econ นะครับตัว Normal แล้วก็ตัว Sport นะครับในส่วนของตัว อี เอช อี วี นะถัดลงมา หนึ่งจุดห้า Turbo มี Hill Descent Control เข้ามาให้ อี เอช อี วี ก็มีเช่นเดียวกันนะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold มีมาให้ครบน้ำหนักของตัวรถ ต้องบอกว่าหนักกว่าตัว หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยร่วมๆร้อยกิโลนะก็จะมาจากเรื่องของแบตเตอรี่นั่นแหละมาจากเรื่องของ Aero Part ต่างๆนะครับที่เติมเต็มเข้ามานะครับทีนี้พอมาถึงในเรื่องของช่วงล่าง เรื่องของช่วงล่างเนี่ยเราได้คุยกับทางวิศวกรครับ อะไหล่ชิ้นส่วนอะไหล่เป็นชิ้นส่วนที่มันใกล้เคียงกันมากๆแต่โอเคในด้านเชิงเทคนิคอาจจะมีการปรับเรื่องของน้ำมันโช้คอาจจะมีการในเรื่องของปรับค่าเคสปริงใหม่นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยพอมันหนักขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับน้ำหนักกดทับมันก็มากขึ้น แต่ทีนี้พอมาอยู่ใน อี เอช อี วี เนี่ยนะครับที่เขาให้ กำลังสูงถึง ทะลุสามร้อยนิวตันเมตรเนี่ย พอมาขับใช้งานอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวช่วยประหยัดได้และสำหรับตัวสมรรถนะนะครับ ตัว อี เอช อี วี ที่อยู่ใน ซี อาร์ วี นี้นะครับเดิมทีท่านผู้ชมถ้าไปอยู่ใน เอช อาร์ วี นะครับยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรอยู่ใน Civic อยู่ใน Accord ก็ประมาณนั้นแต่พอมาอยู่ใน ซี อาร์ วี ครับเหลืออยู่ ยี่สิบจุดสาม ยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรที่เป็นตัวเลขเคลมจากผู้ผลิตนะตรงนี้เขาให้เหตุผลไว้ว่าเป็นการปรับ setup เพื่อให้เหมาะสมกับรถ เอส ยู วี ในรูปแบบของ ซี อาร์ วี เพราะฉะนั้นตัวแรงม้าแรงบิดจะลดลงมานะครับจากเดิมนะครับเพื่อให้ matching กับตัวรถนะครับตรงนี้ก็ทำมาได้ดีแต่ช่วงล่างน้ำหนักของตัวรถที่มันมากกว่าเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่า อี เอช อี วี ขับแล้วนิ่งกว่าครับนิ่งกว่าตัวของเทอร์โบนะครับ วันนี้ที่เรามาสัมผัสนะครับพอได้บทสรุปอย่างนี้ ในเรื่องของหน้าตารูปลักษณ์นะปรับปรุงใหม่ดูหรูหราขึ้นนะครับตัวรถมิติมิติตัวถังเนี่ยยาวมากขึ้นแต่ความกว้างของความสูงยังใกล้เคียงของเดิมปรับปรุงหน้าตาให้มีความทันสมัยมากขึ้นครับ Sensing ติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกตัวนะครับในรุ่น อี เอช อี วี กับรุ่นเทอร์โบนั้นแตกต่างกันนิดหน่อยภายในจะมีในเรื่องของตัวคอนโซลนะครับที่ตกแต่งรูปแบบเปลี่ยนแปลงไปนอกนั้นฟีเจอร์ก็แตกต่างกันไปตามรุ่นนะ อี เอช อี วี จะมีตัว Paddle Shift ที่พวงมาลัยในกรณีที่สร้างแรงเฉื่อยรีกำลังไฟกลับไปที่แบตเตอรี่ส่วน Paddle Shift ของรุ่นเทอร์โบจะเป็นการปรับอัตราทดนะครับ วันนี้ เราได้อัตราสิ้นเปลืองนะครับในการใช้งานของ อี เอช อี วี เขาเคลมมาอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะจาก Eco Sticker วันนี้ผมทำได้บนเส้นทางเชียงใหม่นะครับที่มีการขึ้นเขาลงเนินทางโค้งมากมายอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งต่างกันไม่มากนะสิ่งที่เข้ามาอย่างที่ผมบอกแล้ว Sensing มาครบแต่ blind spot ยังไม่ติดมาให้นะครับ Honda Lane Watch มีฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวาไม่มีครับในขณะที่ segment เนี้ยเขาจะมี blind spot ติดตั้งกันมาให้ครบเลยในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์สอบผ่านครับช่วงล่างปรับมาได้ดีขึ้นขับได้ดีขึ้นทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นนะครับ Honda ซี อาร์ วี ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับสำหรับรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่น่าสนใจตัวท็อปทั้งสองรุ่นนะผมมองแล้วว่าเหมาะสมครับกับออปชันที่ให้กับฟีเจอร์ที่ให้กับความใหม่สดกับเรื่องของสมรรถนะที่ปรับมาดีขึ้นครับ
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
ทะยานไให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ทุกสิ่ง ที่ใจฉันเคยใฝ่หา
All New Honda C R V What Life Truly Means วันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life.
สนับสนุนโดย มาสด้า Ford บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand แล้วนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้อากาศก็ร้อนๆอย่างนี้นะครับ ตามแบบของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ ส่วนตลาดรถยนต์นี่ก็ร้อนไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็เป็นเพราะการเติบโตของตลาดในตอนนี้เนี่ยหลังจากงานมอเตอร์โชว์ผ่านไปนะครับ ทุกค่ายก็เตรียมที่จะส่งมอบรถกันแล้วครับ เพราะยอดจองนี่โอ้โห มากมายมหาศาลทีเดียวนะครับ รวมทั้งการที่จะปรับกลยุทธ์เข้าสู่ตลาดนะครับ ว่าปีนี้จะทำกันอย่างไรนะครับ ไปเริ่มกันที่ มาสด้า นะครับ ยังคงชูกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่า Retention Business Model นะครับสำหรับที่จะรองรับการเติบโตครับ มาสด้า Sales ประเทศไทยประกาศแนวทางธุรกิจเพื่อมุ่งมั่นสู่การเติบโตแบบยั่งยืน พร้อมยกระดับประสบการณ์ลูกค้าอย่างเต็มกำลังเลยทีเดียว โดยประธานบริหาร มาสด้า มิสเตอร์ทาดาชิ มิอุระ ได้กำหนดแนวทางในการดำเนินธุรกิจใหม่ เพื่อสร้างการเติบโตทางธุรกิจอย่างยั่งยืนภายใต้โมเดลธุรกิจที่เรียกว่า Retention Business Model สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าในทุก Touch Point ส่งมอบการบริการที่เป็นเลิศแบบครบวงจรตั้งแต่ก่อนการขายจนถึงการบริการหลังการขาย ให้ความสำคัญสูงสุดกับการสร้างคุณค่าแบรนด์ และสร้างความผูกพันกับลูกค้าในระยะยาวโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น มาสด้า ประสบความสำเร็จจากการใช้นโยบายนี้ โดยเฉพาะในด้านของการกลับเข้ามารับบริการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิ บห้าเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการกลับเข้ามาซื้อซ้ำของลูกค้าเพิ่มสูงขึ้นจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามแผนที่ มาสด้า วางไว้มิสเตอร์ทาราชิมิอุระยังได้แสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์โดยรวมว่าในปีนี้นั้นภาพรวมของเศรษฐกิจมีแนวโน้มเติบโตเพิ่มขึ้นคาดว่าอุตสาหกรรมรถยนต์นั้นจะเติบโตขึ้นอีกเล็กน้อยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และคาดว่ายอดรวมนั้นจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน คันในขณะที่ มาสด้า ได้ตั้งเป้าส่วนแบ่งการตลาดไว้ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากจะมีรถยนต์รุ่นใหม่เข้ามาเสริมทัพเพิ่มขึ้นอีกนั่นเองค่าย เอ็ม จี นั้นก็เรียกว่าครองใจผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะรถไฟฟ้าของเขานี่ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งนะครับมียอดจำหน่ายสูงที่สุดนะครับในส่วนของรถไฟฟ้าและยังได้แบรนด์ที่เรียกว่า Thailand Most Admired Brand นะครับก็เป็นรางวัลที่สะท้อนความภูมิใจของแบรนด์ของเขานี่นะครับล่าสุดเลยครับบริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัดและบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ เอ็ม จี ในประเทศไทยยังคงเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่ครองใจคนไทยล่าสุดโดยได้คว้ารางวัล Thailand's Most Admired Brand สองพันยี่สิบสาม ในหมวดของยานยนต์กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ต่อเนื่องเป็นปีที่สองจากผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภคทั่วประเทศซึ่งจัดขึ้นโดยนิตยสาร Brand Age ทั้งนี้นายพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัดได้กล่าวถึงว่า เอ็ม จี ยังคงเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่ครองใจคนไทยสะท้อนให้เห็นจากความสำเร็จของ เอ็ม จี ที่เกิดขึ้นในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่ผ่านมาโดยมียอดกระแสตอบรับรถยนต์ไฟฟ้าของ เอ็ม จี อย่างท่วมท้นส่งผลให้ เอ็ม จี กวาดยอดจองภายในงานมากที่สุดเป็นอันดับสามด้วยยอดจองรวมทุกรุ่นกว่า สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คันขึ้นแท่นเป็นผู้นำที่มียอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดในเมืองไทยด้วยตัวเลข สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คันโดยมีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง New เอ็ม จี Maxus และ New เอ็ม จี อี เอส เป็นต้นทั้งสองโมเดลนี้ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมากและมีแผนที่จะส่งมอบรถจำนวนรุ่นละ หนึ่งพัน คันภายในเดือนมิถุนายนนี้และจำนวนอีก ห้าร้อย คันสำหรับ New เอ็ม จี Maxus ในเดือนกรกฎาคมซึ่ง เอ็ม จี ก็จะประกาศราคาอย่างเป็นทางการของ New เอ็ม จี Maxus นี้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ MGC-ASIA นะครับหรือที่เรารู้จักกันในกลุ่ม Millennium Group เนี่ยนะครับก็เติบโตในธุรกิจยานยนต์มากมายเลยทีเดียวและล่าสุดก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ระดมทุนมาขยายธุรกิจโตอย่างต่อเนื่องครับ ดอกเตอร์สรรวุฒิธรรมชวนวิริยะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน เปิดเผยว่า Millennium Group หรือ MGC-ASIA เป็นผู้นำธุรกิจค้าปลีกยานยนต์ที่มุ่งมั่นพัฒนาระบบนิเวศทางธุรกิจภายใต้ชื่อ MGC-ASIA Ecosystem สร้างการเติบโตอย่างมั่นคงให้แก่กลุ่มธุรกิจหลัก โดยมีสินค้าและบริการที่หลากหลาย ได้แก่ Rolls-Royce บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Honda บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad Harley Davidson และยังเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายเรือยอชต์ Azimut ผู้นำเข้าและจำหน่ายเรือแม่น้ำ Chris Craft รวมถึงรถยนต์มือสอง พร้อมการรับประกัน ธุรกิจจัดหาลูกค้าสำหรับบริการให้เช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว รวมถึงธุรกิจเกี่ยวเนื่องและช่วยเสริมสร้างรายได้ระยะยาว เช่น บริการทางด้านการเงินครบวงจร อาทิบริการทางการเงินครบวงจรสำหรับยานยนต์หรูและมารีน Alpha X นายหน้าประกันภัย Howden Maxi บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลเป็นต้น Millennium Group มีผลประกอบการการเติบโตอย่างมั่นคง โดยสะท้อนจากผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น มีรายได้รวมสูงถึง สองหมื่นสามพันเจ็ดสิบหก ล้านบาท ล่าสุดได้รับอนุญาตให้เสนอขายหลักทรัพย์จากสำนักงานกลต.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างพิจารณากำหนดช่วงเวลาและราคาที่จะเสนอขายหุ้นสามัญแก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก โดยจะเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ รวมไม่เกิน สองร้อยแปดสิบ ล้านหุ้น คิดเป็นไม่เกินร้อยละ ยี่สิบห้า ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและชำระแล้วทั้งหมดของบริษัทภายหลังการเสนอขายหุ้นสามัญในครั้งนี้
ตลอดระยะเวลาช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์พันธมิตรระดับโลกอย่างมากมายนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นและก็ศักยภาพของ MGC-ASIA ของเรานะครับจวบจนวันนี้เนี่ยในการเป็นพันธมิตรร่วมกันนั้นก็ครอบคลุมทุกๆ segment นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ brand partner นะครับ ต่างๆเนี่ยให้ความเชื่อมั่นกับเรานะฮะในกลุ่มนะครับที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะฮะมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไปกันเลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอน ดูแลรถหลังกลับจากเดินทางไกล เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ได้กล่าวถึงการเตรียมรถสำหรับเดินทางท่องเที่ยวช่วงวันหยุดสงกรานต์ไปแล้ว ซึ่งการเดินทางไกลๆและใช้รถมาอย่างหนักหน่วงตลอดช่วงวันหยุดยาว เมื่อเดินทางกลับถึงที่หมายก็จำเป็นที่จะต้องตรวจเช็คสภาพรถยนต์ของคุณว่ามีสิ่งใดสึกหรอไปบ้าง รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ขอนำเสนอ การดูแลรถหลังกลับจากเดินทางไกล จะต้องตรวจดูสิ่งใดไปชมกันครับ ล้างทำความสะอาดรถทันทีที่สามารถทำได้ เพราะการเดินทางไกลย่อมผ่านระยะทางมากมาย พบเจอหนทางหลายรูปแบบ สีหรือตัวถังของรถอาจจะเป็นแผลเป็นรอยได้ ดังนั้นการล้างทำความสะอาด นอกจากจะทำให้รถสะอาดแล้ว ยังทำให้เห็นรอยเหล่านั้นชัดเจนขึ้น เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็เดินตรวจเช็คจุดต่างๆรอบคัน หากพบรอยสีชำรุดจะได้แก้ไขทันที เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆในระบบ หากก่อนเดินทางไกลไม่ได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวในระบบต่างๆ ซึ่งการเดินทางไกลนั้นทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักมากกว่าปกติ ด้วยปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแช่คันเร่งนานๆ ความร้อนของเครื่องยนต์ที่สูงตลอดเวลา และการทำงานอย่างต่อเนื่องของระบบต่างๆ ทำให้ของเหลวในรถยนต์นั้นยิ่งเสื่อมสภาพไวกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาก็ควรถือโอกาสเปลี่ยนถ่ายของเหลวในระบบต่างๆ ก็จะดีอยู่ไม่น้อย ตรวจระบบเบรก อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าการเดินทางไกลทำให้เราต้องใช้รถเป็นเวลานาน ยิ่งการขับขึ้นลงเขายิ่งต้องใช้เบรกมากกว่าปกติ ความสึกหรอย่อมมีมากตามมา ก็ควรจะต้องตรวจเช็คระบบเบรกว่ามีการสึกหรอไปมากน้อยเพียงใด เพราะไม่อย่างนั้นหากมาพบทีหลังตอนใช้งานต่อเนื่องอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ตรวจดูยางล้อช่วงล่าง การเดินทางแบบระยะทางไกลนั้นเรามักจะเจอเจอกับถนนที่หลากหลายรูปแบบ ย่อมสร้างความเสียหายให้กับระบบช่วงล่าง ล้อและยางเป็นอย่างมาก เมื่อสิ้นสุดการเดินทางไกลเรียบร้อยแล้ว ก็จำเป็นต้องตรวจเช็คเช่นกัน เพื่อสร้างความปลอดภัยในการใช้รถครั้งต่อๆไป ทำความสะอาดไส้กรองอากาศ การเดินทางไกลไปในสถานที่ต่างๆ อาจไปเจอฝุ่นละออง เศษสิ่งสกปรก ก็ควรถอดไส้กรองอากาศมาเป่าไล่ฝุ่น และสิ่งสกปรกที่ฝังอยู่ภายในไส้กรอง ก็จะช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์ อีซูซุ ช่วงนี้มีบริการตรวจเช็ครถฟรี แปด ระบบสำคัญ ครอบคลุม สามสิบ รายการ ได้แก่ หนึ่ง ระบบเครื่องยนต์ ดูการรั่วซึมในระบบต่างๆ สอง ระบบส่งกำลัง ตรวจเช็คการรั่วซึมของน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย สาม ระบบบังคับเลี้ยว ตรวจดูความหลวมและการรั่วซึมของน้ำมันพวงมาลัย สี่ ระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่ เช็คความสว่างของไฟส่องสว่าง และไฟสัญญาณต่างๆ รอบคัน ห้า ระบบช่วงล่าง ตรวจสอบทั้งโช้คอัพ ลูกปืนล้อ ลูกหมาก ปีกนก หก ระบบเบรก ดูระดับน้ำมันเบรก การรั่วซึม ระยะแป้นเบรก เจ็ด ระบบปรับอากาศ และ แปด ระบบความปลอดภัยและอื่นๆ โดยผู้ใช้รถยนต์ อีซูซุ สามารถนำรถเข้าใช้บริการได้ฟรี ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมศกนี้ ที่ศูนย์บริการ อีซูซุ ทั่วประเทศ สอบถามโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ด
และทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้ครับ ตรงนี้ผมก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เดินทางกลับบ้านนั้นชาร์จแบตให้เต็มที่ครับพร้อมกับเดินทางกลับมาทำงานใหม่ด้วยความปลอดภัยครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มครับทางททบห้ากดห้าครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม มาสด้า เจ พี ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ